ค่ะจากกิจกรรมคำตอบไหนถูกที่สุดนะคะ เราจะมาประกาศผลรางวัลกันเนาะเหมียวเล่นจากค่าย EvoPlay นะคะ ส่วนเกมที่เล่นนั้นก็คือ นี่เลยค่ะ More or Less นะคะ มาค่ะ นี่เลยค่ะ ห้าสิบห้า คำตอบด้านซ้ายจะมากกว่า น้อยกว่า หรือเท่ากับ ห้าสิบห้า นะคะ ใครเลือกคำตอบไหนไว้จำไว้ให้ดีๆนะคะ เราจะมาดูเฉลยกันนะคะ เหมียวเลือกมากกว่านะคะ <laughs> มันดันออกมาเป็นน้อยกว่าเนาะ ไปดูรายชื่อผู้โชคดีกันได้เลยค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านนะคะ หมดเขตรับรางวัลวันที่ หก กรกฎาคมนะคะ เดี๋ยวรูปรับรางวัลเหมียวจะแปะไว้ให้ในคอมเมนต์ที่ทุกคนตอบคำตอบมานะคะ และยังไงพบกันใหม่กิจกรรมหน้าสวัสดีค่ะ